โดยข่าวแรกวันนี้ไปดูค่ะ มีการพบคนไทยเดินทางกลับกลุ่มใหญ่นะคะ กว่า สามสิบ คนด้วยกัน ตั้งแต่ที่ประตูด่านกัมพูชาเปิดในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ผ่านไป สาม สัปดาห์ค่ะ บริเวณจุดผ่านแดนถาวร บ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ก็ไปพบคนไทยกลุ่มหนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ คนเดินทางกลับเข้ามายังฝั่งไทยในช่วงที่ประตูด่านทางฝั่งประเทศกัมพูชา เปิดในช่วงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ ซึ่งกัมพูชายังคงมาตรการเดิมก็คือไม่อนุญาตให้แรงงานกัมพูชาข้ามมาทำงาน ขณะที่กลุ่มคนไทยที่เดินทางข้ามแดนมาตั้งแต่ช่วงประตูเปิด เก้านาฬิกา ส่วนใหญ่ไม่สมัครใจให้ข้อมูลนะคะ แต่ก็กล่าวเพียงสั้นๆว่าเป็นนักท่องเที่ยว และเหตุการณ์ทางฝั่งกัมพูชาก็ยังคงปกติดีอาจจะมีในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่แพงขึ้นบ้าง รวมถึงค่าบริการรถโดยสารต่างๆในพื้นที่ที่มีการปรับขึ้น ไฟฟ้าหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ยังคงมีบริการ ซึ่งคนไทยที่เดินกลับเข้ามาช่วงเช้าส่วนใหญ่ปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้ทำงานอยู่ในเมืองปอยเปตแต่อย่างใดนะคะ อ้างแต่เพียงว่าเดินทางไปท่องเที่ยว ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานในพื้นที่กัมพูชาหรืออย่างใด ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ให้ความเห็นว่าน่าจะเป็นคนไทยที่ทำงาน ไม่ว่าจะเกี่ยวพันกับคาสิโนหรือว่าธุรกิจอื่นๆ แต่อาจจะได้รับผลกระทบทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม จึงเลือกตัดสินใจเดินทางกลับ หลังจากที่ดูสถานการณ์มาราว สาม สัปดาห์ พวกเขาก็คงคาดว่าสถานการณ์อาจจะยืดเยื้อนะคะ แล้วก็อาจจะกลับไทยได้ยาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือปัญหาในเรื่องของค่าจ้างค่ะ